สวัสดีทุกๆคน ตอนนี้เวลาบ่าย 2 โมง เวลาบ้านป้าโอ๊ตเองนะคะ โอ๊ตออกมาซื้อกับข้าวนี่เต็มรถเลย วันนี้นะ ก็จะเน้นพวกอาหารแห้งแล้วก็เนื้อสัตว์นะคะ ที่ร้าน BJ's นะคะ จริงๆก็เปิดก็ได้นะ <laughs> ไม่มีใครอยู่คนเดียว เมื่อครั้งที่แล้วเร็วๆนี้ในปีนี้เนี่ยนะ 2021 เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนแห่งความรัก <laughs> ว่าไปซื้อกับข้าวที่ร้าน Farmer Market แล้วก็พาเดินดูร้านใหม่ Asia Supermarket เขาเปิดมาประมาณปีกว่าๆนะ ไปดูนะคะเพราะไม่เคยไปเข้าไง ก็เลยถือโอกาสนะคะ วันนี้นี่มาดูกันว่าโอ๊ตได้อะไรบ้างนะคะอ้อนิดนึง วันนี้จริงๆต้องไปทำงานแหละ แต่ว่าเหลือห้องทำงานห้องเดียวจาก2ห้องเพราะลูกค้าเขายืดเวลาอยู่ ก็เลยพรุ่งนี้เหมานะคะ พรุ่งนี้นี่ยาวเลยพรุ่งนี้ทั้งหมดมีทำทั้งหมด4ห้อง แต่ห้องนอน5ห้องนะ เพราะว่าทำห้องใหญ่ด้วยมาดูดีกว่าว่าวันนี้บอสซื้ออะไรได้บ้างนะคะ เราก็มาเก็บเอาใส่ถุงใส่รถกันไปด้วยนะ ก็จะมีอันนี้ขนมขบเคี้ยวให้มิเตอร์ถั่วต่างๆนะคะ แล้วก็ซอสต่างๆ ซอสมะเขือเทศ ซอสบาร์บีคิว ซอสเทอริยากิ สารพัดซอสนะคะ น้ำยาบ้วนปาก น้ำส้ม 2 แพ็คนะคะ อันนี้ไก่ปรุงสุกแล้ว ไก่ย่างเสร็จแล้วนะ แล้วก็จะมีผักเอาไปให้น้องบักกี้ด้วยกินเองด้วย อันนี้เป็นเคลนะคะ เคลภาษาไทยบดเคยเช็คว่ามันแปลว่าคะน้าแต่จริงๆมันไม่ใช่ว่ะ แล้วก็จะมีพวกเนื้อสัตว์อันนี้อาหารของน้องเหมียวนะคะ แล้วก็มันฝรั่งนะคะ ก็ซื้อสลับสลับไป กีวีแล้วก็มีพวกแฮมนะคะ แฮมนี่ซื้อมาหลายห่อเหมือนกันนะ นี่2อัน แฮมมี3อย่างเลยโบซื้อแฮมมา ชอบกินแฮมมาบ้านเนี้ย ถึงแม้ว่ามันจะเค็ม ไก่บด หมูบดไก่บดหมูบดนะคะ แล้วก็จะมีซี่โครงหมู แล้วก็จะมีไก่โบซื้อเป็นน่องมากับอีกอันหนึ่งเป็นสะโพก นี่นะคะ สะโพกเอาไว้ทำย่าง แล้วก็เนื้อไก่นะคะ เนื้ออกพริกศรีราชาหมดแล้วที่บ้าน แล้วก็เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูแล้วก็มีปลา อันนี้พวดซื้อทิลาเปียมา ทิลาเปียปลา ทิลาเปียปลาอะไรวะ ลืมไปแล้วอะปลา ลืมไปแล้วช่างมัน <laughs> บดลืมภาษาไทยแล้วก็แซลมอนนะคะ แล้วก็มีทูน่าสเต็กแช่แข็งจริงๆอยากได้อีกแต่ว่ามันมีแค่นี้ที่เหลืออยู่นะ เป็นขนมนะคะ ขนมอ่ะแล้วก็จะมีตรงนี้เดี๋ยวโบ๊ทต้องเอาไปใส่ในรถใส่ไม่หมด อันนี้ก็พายไก่ชอบกิน แล้วก็ไม่ใช่พายไก่ถูกแล้ว อันนี้ของน้องแมวนะคะ ของน้องแมวกล้วย เท่านี้นะคะ แค่นี้ก็เต็มรถเลย เอาละค่ะ นั่นก็คือทั้งหมดเลยที่โบ๊ทอยากให้ดูวันนี้นะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาเยี่ยมชมนะคะ นี่ก็คือวิถีแม่บ้านของโบ๊ทนะ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย